เรามาดูกันต่อว่าการลงทุนแบบเงินก้อนกับการลงทุนแบบ ดี ซี เอ แบบไหนเราจะได้ผลตอบแทนสูงกว่ากันค่ะ และเพื่อให้พี่ๆเห็นภาพมากยิ่งขึ้น เราจึงยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบการลงทุนในกองทุนเปิด เค แทม เวียดนาม Equity ชนิดสะสมมูลค่า หรือ เค ที เวียดนาม เอ ให้ดูกันค่ะ ว่าลงทุนแบบเงินก้อนครั้งเดียว กับแบบ ดี ซี เอ ที่ทยอยเงินลงทุนในทุกๆเดือน เราจะได้ราคาเฉลี่ยหน่วยลงทุน หรือ เอ็น เอ วี จำนวนหน่วยลงทุน รวมถึงผลตอบแทนอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวอย่างการลงทุนแบบเงินก้อน ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงทุนด้วยจำนวนเงิน สี่หมื่น บาท ราคาหน่วยลงทุนหรือ เอ็น เอ วี อยู่ที่ แปดจุดห้าสามสี่แปด ดังนั้นหน่วยลงทุนที่เราได้ทั้งหมดจะเท่ากับ สี่พันหกร้อยแปดสิบหกจุดหกเก้าสี่ห้า หน่วย เรามาดูตัวอย่างการลงทุนแบบ ดี ซี เอ กันต่อนะคะ การลงทุนแบบ ดี ซี เอ ในกองทุน เค ที เวียดนาม เราจะทยอยลงทุนกันทุกวันที่หนึ่งของเดือน เดือนละ ห้าพัน บาท ตั้งแต่มกราคมถึงสิงหาคม เมื่อถึงเดือนสิงหาคม เราจะมีเงินลงทุนรวมอยู่ที่ สี่หมื่น บาท ราคาหน่วยลงทุนหรือ เอ็น เอ วี จะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งศูนย์ห้าห้า ดังนั้นหน่วยลงทุนที่เราได้ทั้งหมดจะเท่ากับ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง หน่วย หากเราถือครองกองทุนนี้ไปจนถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาหน่วยลงทุนหรือ เอ็น เอ วี อยู่ที่ เก้าจุดศูนย์สามเจ็ดสี่ ซึ่งการลงทุนทั้งสองแบบ เราจะได้รับผลตอบแทนตามตัวอย่างดังนี้ การลงทุนแบบเงินก้อน มูลค่าเงินลงทุนเท่ากับ สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบห้าจุดห้าสาม บาท ผลตอบแทนจากการลงทุนในครั้งนี้เท่ากับ ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ การลงทุนแบบ ดี ซี เอ มูลค่าเงินลงทุนเท่ากับ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม บาท ผลตอบแทนจากการลงทุนในครั้งนี้เท่ากับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเห็นผลตอบแทนในการลงทุนทั้งสองแบบได้ว่า หากเราเลือกลงทุนผิดจังหวะ ในช่วงตลาดอาจจะมีความผันผวน เราอาจจะได้ราคาหน่วยลงทุนแพงกว่าค่าเฉลี่ย ดังนั้นการลงทุนแบบ ดี ซี เอ จะช่วยลดความเสี่ยงจากการลงทุนผิดจังหวะ และถัวเฉลี่ยต้นทุนให้เราได้นะคะ สำหรับ อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตามได้ในเคล็ดไม่ลับเรื่องการลงทุนค่ะ